สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับ Credit นะครับผมอยู่ใต้คลิปตัวใหญ่ๆเหมือนเดิมนะครับหลายๆบรรทัดเลยนะครับ สำหรับการประยุกต์ใช้นะครับผมอย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยได้ไฟล์ PDF มาจากอีกหนึ่งหน่วยงานเนี่ยนะครับผมหลายร้อยหน้าเลยแต่เราอยากได้ภาพเอามาไว้ใช้งานนะครับผมก็เลยได้เขียนตัวนี้ขึ้นมานะครับตาม Credit ด้านล่างนี่แหละนะครับ เพื่อที่จะง่ายเรานะครับในการนำภาพไปใช้จะได้ไม่ต้องมานั่งเซฟทีละภาพนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ โอเค เริ่มต้นนะครับด้วยการติดตั้งโมดูลที่จำเป็นนะครับผมมีอยู่2ตัวเนาะตัว PyPDF ตัวนี้กับตัว Pillow ตัวนี้ไว้จัดการพวกไฟล์นะครับผม เปิด command ของเราขึ้นมานะครับผมเปิด command ของเราขึ้นมา ติดตั้งเลยนะครับผม PyMuPDF กับ Pillow โอเค ในด้านขวามือนะครับคือไฟล์โปรเจกต์ของผมนะครับผมก็มี แค่ตัวอย่าง PDF นะครับผม ตัวนี้เนาะตัวนี้นะครับผมก็โหลดมาจากของท่านอาจารย์ที่สอนนี่แหละนะครับผมโอเคเราจะมาแยกรูปภาพออกจากไฟล์กันนะครับผม กับไฟล์เวิร์กช็อปของผมก็ไม่มีอะไรนะครับ พวก Credit พวกอะไรเดี๋ยวผมแปะไว้นะครับผมเผื่ออยากศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วของผมจะไวหน่อยเพราะว่าผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม ลิงก์ศึกษาเพิ่มเติมผมก็ได้แปะไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับซึ่งมีอยู่4ขั้นตอนง่ายๆนะครับผม 1 import module นะครับผมเราก็จัดเลยนะครับผม import ตัว fitz เข้ามาเนาะ ตัวที่2ก็จะเป็น import ตัว io ตัวที่3นะครับเราจะเอาตัว image เข้ามาใช้งานนะครับผมจาก Pillow นี่แหละนะครับผมก็ PIL จากไหน for import จากตัว image ไม่ใช่ จาก Pillow เอา image มาใช้งานนะครับผมกดรัน1รอบ ผ่านนะครับผม ทำไปเล่นไปนะครั้งที่แล้วเนี่ยผม พลาดตั้งแต่ import นะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรานำเข้าข้อมูล PDF ของเรานะครับสร้างตัวแปรง่ายๆขึ้นมา1ตัวนะครับผมว่าไฟล์ เก็บชื่อไฟล์ example ของเราเนาะ โอเค ต่อไปนะครับผมเราก็เปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับผมด้วย method ของ fitz นี่แหละเนาะ pdf สร้างตัวแปรขึ้นมารับก่อนนะครับผมเท่ากับ fitz นะครับผมใส่ ใช้ method open แล้วก็ใส่ไฟล์เข้าไป ได้อะไรจากคำสั่งนี้ลองพิมพ์ดูก่อนก็ได้ เดี๋ยวมาพิมพ์ข้างล่างก็ได้เนาะ อ้าว error แป๊บนึงนะครับผม fit open file pdf file Fitz ผิดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับผม PDF อ๋อชื่อไฟล์ผมผิดนะฮะ example PDF ตัวใหญ่ตรงนี้ โอเค ชื่อไฟล์ผมผิด ต่อไปลองพิมพ์ดูก่อนนะครับพิมพ์ดูก่อน พิมพ์ PDF ตัวแปร PDF ไฟล์ออกมานะครับ ก็ได้ document เพราะเราเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราลอง พิมพ์ตัวให้เขานับจำนวนหน้าดูนะครับ ก็ใช้ len 2หน้า 1 2 ถูกต้องนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะมาสั่งเขานับรูปภาพ ให้เขานับรูปภาพให้ดูหน่อยว่าหน้า 1 มีกี่ภาพ หน้า 2 มีกี่ภาพนะครับผม กลับมา เดี๋ยวเรา ไม่พิมพ์แล้วเนาะ ไม่พิมพ์ดูแล้วเนาะ มาเขียน loop เลยนะครับผม มา loop แล้วค่อยพิมพ์ดูนะครับผม เริ่มจาก loop for สร้างตัวแปรมารับเหมือนเดิมนะครับ รับ index ของหน้าหน่อยนะครับ ก็ใช้ตัวแปรว่า page index แล้วกันนะครับผม loop นะครับผม loop ที่เราพิมพ์ดูเมื่อกี้นี่แหละนะครับ len แล้วก็ pdf file อยู่ใน loop semicolon ลงมา print page index ออกมาดูก่อนนะครับผม เราได้อะไร ได้ 0 กับ 1เริ่มต้นจาก 0 เนาะ 0 1 โอเค ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราสร้างตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวว่า page ละกันนะครับผม ให้สื่อความหมายหน่อย แล้วเท่ากับ ตัว PDF ไฟล์นะครับ ตัวข้างบนนี้เนาะ ตัวนี้ PDF ไฟล์ document ของเราเนี่ยครับผม ใส่ ปิดเป็นวงเล็บเหลี่ยมเนาะ ใส่ page index เข้าไปข้างใน โอเค ลองพิมพ์ออกมาดู ลองพิมพ์ออกมาดูนะครับผม พิมพ์เพจออกมาดู ได้หน้า 1 หน้า 2 ได้หน้าที่ 1 หน้าที่ 2 นะครับผม เดี๋ยวเขาจะมี method ตัวหนึ่งนะ เอาไว้เกี่ยวกับการ get image มานะครับผม ซึ่งง่ายมากๆเลยนะครับผม สร้างตัวแปรมารับเหมือนเดิม สร้างตัวแปรมารับเหมือนเดิมนะครับ ว่า image list เท่ากับนะครับผม page ตัวแปรนี้เนาะ จุด get image list print image list ออกมาดูนะครับผม ผมจะพา print ดูหมดทุกอย่างนะครับผม จะได้ทราบนะครับว่า ตัวแปรนี้ได้อะไรมา ได้อะไรมา โอ้ ได้เป็นภาพมาแล้ว ได้เป็นภาพมาแล้ว เดี๋ยวเราปิดตัวนี้ไปเนาะ ปิดเพจ ตัวนี้ไปเนาะ ลองรันดูอีกรอบนึง ได้เป็นภาพมา เป็นโค้ดเป็นอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมโอ้โหเยอะแยะไปหมดแต่เราใช้แค่นิดเดียวนะครับผมเราใช้แค่ตัวแรกตัวเดียวนะครับผมเดี๋ยวเรามา loop อีกทีนึงนะครับ loop อะไรนะครับผม loop ซ้อน loop ไปเลยนะครับผม สร้างตัวแปรมารับ index ของภาพหน่อยนะครับผมเราก็ใช้ชื่อว่า image index กับ image ซึ่งเป็นภาพนะครับผม loop จากไหนนะครับ enumerate นะครับผม loop อะไร imaga loop image list นี่แหละนะครับผมให้เริ่ม จาก 1 นะครับลอง รันดูก็ไม่เกิดอะไรยังไม่ได้พิมพ์อะไรนะครับผม semicolon ลงมา โอเค ลอง print image index ดูนะครับผม ปิดตัวแปรด้านบนไปเนาะปิดตัวแปรด้านบนไปเนาะ โอเคลองรันดูนะครับ 1 2 3 4 1 2 1 2 1 2 1 ไม่ใช่นะครับผม1 2 3 4 ก็คือ ภาพแรกเพจแรกเนี่ยมี4ภาพ 1 2 3 4 เพจที่2มี2ภาพ 1 2โอเค ใกล้เคียงใกล้เคียงนะเข้าท่าแล้วเริ่มเข้าท่าแล้วนะครับผม ลองพิมพ์ตัว image ดูบ้างนะครับผมที่เราสร้างตัวแปรมารับเนี่ยมันได้อะไรนะฮะ โอ้ได้เป็นภาพมาเลย ไหน <laughs> อาจจะสงสัยไหนภาพนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน ปิดไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยพิมพ์ดูใหม่ ต่อไปนะครับผม เราสร้างตัวแปรมารับเหมือนเดิมเนาะ x x left ที่เราจะใช้เลยนะครับก็คือ img ที่เราพิมพ์ดูเมื่อกี้นี่แหละนะครับผม แล้วก็0ตัวนี้ที่เราจะใช้เนี่ยตัวนี้นะฮะ0เราคงไม่ต้องพิมพ์ดูเนาะไม่ต้องพิมพ์นะครับ ต่อเลยนะครับเดี๋ยวค่อยพิมพ์ทีเดียวนะครับ และสิ่งที่เราจะต้องการเวลาเราจะเซฟภาพเนี่ยนะครับผมเราจะต้องใช้ตัว binary เนาะตัว byte กับตัวนามสกุลของภาพนะครับผม เราก็สร้างตัวแปรมารับ สร้างตัวแปรมารับนะครับผม ผมขอ enter ลงมาอีกทีหนึ่งนะฮะ สร้างตัวแปรมารับชื่อว่า image byte b y y t e b y t e เนาะ s ด้วยนะ เท่ากับโอ้เดี๋ยว ก่อนจะไปสร้างไบต์สร้างนามสกุลเราต้องมี ภาพต้นฉบับก่อนต้องมีภาพก่อนสร้างตัวแปรว่า base image มารับมาเก็บค่าไว้หน่อยนะครับผมเท่ากับ pdf file นี่ pdf file ของเรา pdf file ของเราตัวนี้นะครับผมโอเค จุด extract image อันนี้คือเราจะไปดึงภาพออกมาจาก PDF ไฟล์แล้วนะ โอเค แล้วใส่ค่าอะไรลงไป ใส่ xref ลงไปนะครับ ลองพิมพ์ดูอีกรอบก็ได้นะครับ ว่า base image เนี่ยได้อะไรออกมานะครับผม อ่ะ รันดู โห เป็นภาพมาเลย เป็นภาพมาเลยนะนี่เป็นภาพมาเลยนะ เยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ต้องดูแล้วนะครับผม ปิดไปก่อนเนาะ สิ่งที่เราจะต้องใช้ 2 อย่างอย่างที่ผมได้กล่าว พาดไปเมื่อตอนแรกนะครับผมนั่นคือตัวไบต์กับตัวนามสกุลนะครับผมสร้างมารับนะครับ นี่เห็นไหมตัวนามสกุลเขาอยู่นี่เนาะเห็นแวบๆนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับตัว binary byte นะครับผม ไม่ใช่เป็น base bytes byte นะครับ image byte เท่ากับ base image นะครับผมใส่ image ลงไป เมื่อเป็นการเข้าถึง object ธรรมดาเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไม่ต้องพิมพ์แล้วเนาะลุยกันเลยนะครับผมตัวที่2นะครับผมเป็นตัวนามสกุลนะครับผมใส่เป็น ext แค่นี้ก็พอนะครับผมเท่ากับ base image นามสกุลเขาใช้ชื่อว่า ext ตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะเป็นการเข้าถึง object ตัว ext นี้เราก็จะได้ jpg มาเห็นไหมฮะได้ key เข้าถึง key ได้ value มานะครับผม จริงไหมเดี๋ยวลองพิมพ์ดูก็ได้นะครับผม et ลองพิมพ์ดู เราได้นามสกุล jpg มาเห็นไหมฮะ byte ไม่ต้องพิมพ์เนาะไม่ต้องพิมพ์ดูเนาะก็เป็นตัว binary เป็นตัวเลขเป็นโค้ดของเขานะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราสั่งเซฟแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะสั่งเซฟ2บรรทัดนะครับ2บรรทัดจะจบแล้วนะครับ โค้ดเดี๋ยวผมแปะไว้ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวเราคอมเมนต์บรรทัดนี้ไปก่อน มาสั่งเปิดไฟล์กันก่อนเนาะสั่งดูไฟล์ก่อน image สร้างตัวแปรมา image เท่ากับ im ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่เนาะเป็น โมดูลที่เรา import มาตอนแรกเนี่ยที่เอาไว้เกี่ยวกับการจัดการภาพนะครับผม จุด open ข้างในนะครับเป็น io จุด bytesio นะครับ ข้างในนะครับเราก็ใส่ image byte ลงไป bytes โอเค ลองรันดูรอบหนึ่ง ปาบโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่อยสบายใจหน่อยบรรทัดสุดท้ายแล้วนะครับสั่งเซฟ ก่อนจะไปเซฟนะครับผมขออนุญาตสร้างโฟลเดอร์ก่อนตรงนี้นะครับ เวลาเซฟเวลารูปภาพมันออกมาเนี่ยเยอะมากนะครับจะได้ไม่รกนะครับผมสร้าง new folder ขึ้นมาใหม่หนึ่งโฟลเดอร์เนาะ ชื่อว่า Pic แล้วกันนะครับผมเอาไว้เก็บภาพ มาต่อในส่วนของโค้ดของเรานะครับบรรทัดสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็สั่ง image สั่ง save เลยนะครับ ใส่ open เกี่ยวกับการจัดการไฟล์ธรรมดานะครับตรงนี้เราใส่ตัวแปร ใส่ f เนาะ option ทำให้เราสามารถแทรกตัวแปรลงไปใน string ได้นะครับผมเราจะเซฟที่โฟลเดอร์ไหนนะครับโฟลเดอร์ pic เซฟชื่ออะไรนะครับ slash เลยเนาะอันนี้คือเข้าไปในโฟลเดอร์ pic แล้วนะเข้าไปในโฟลเดอร์ pic แล้วนะครับ เซฟชื่อว่า image image ตามด้วย page index บวก1 page index คืออะไรครับคือตัวแปรที่เรา loop ข้างบนสุดเลย เห็นไหมฮะ ก็คือหน้าของรูปภาพรูปนั้นนะครับผมเดี๋ยวตอนเห็น ภาพที่เซฟออกมาแล้วเนี่ย จะเข้าใจนะครับผม เพจ ต่อไป image index นะครับผม ก็ underscore แล้วกันนะครับผมเป็น image index ชื่อเพจ underscore ชื่อ index ของภาพแล้วก็ต่อด้วยนามสกุลเลยนะครับผม จุดนะครับผม ตามด้วยนามสกุลเนาะนามสกุลเราใช้ชื่อว่า image extend เนี่ย image underscore exet มาตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมใส่โหมดให้เขาด้วยเนาะว่าเราจะ write จะเขียนภาพกับเป็นตัวไบต์ตัวนี้นะครับ WB อ๋อเสร็จแล้วนะครับ ลองสั่งรันดูนะครับสั่งรันดู เสร็จไหมรู้ไหม เข้ามาในโฟลเดอร์ pic เนาะนี่มาแล้วไฟล์ภาพมาแล้วนะครับ เราไม่ได้สั่งเขาปริ้นอะไรฮะก็เลยไม่ได้แสดงอะไร ออกมาข้างนอกก็ได้ Success ถูกไหม เอาลบรูปภาพไปก่อน สั่งรันอีกรอบ Success มาแล้วรูปภาพมาแล้วนะครับผมโอเคนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องทำงานกับตัวไฟล์ PDF เนาะและต้องการรูปภาพมาใช้งานนะครับถ้าคลิปนี้กระผมผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมและรับฟังเนาะ ผมก็จะฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับผมขอบคุณครับ